กระทิงป่าจันทบุรี FC ค่ะได้เปิดรังสนามกีฬากลางจังหวัดนะคะชนะฉะเชิงเทราไปได้สบาย 2-0 หลังจากฝูงต่อไปจากการโชว์ซุปเปอร์ซับของศิริศักดิ์มัสบูงอเมาไป2ลูกส่วนตราด FC นะคะพลาดท่าค่ะพ่ายแอร์ฟอร์สสุดมัน 1-2 ติดตามได้ในช่วงของ Sport Time ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีเป็นการแข่งขันฟุตบอลในศึก AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคกลางตะวันออกของเจ้าบ้านกระทิงป่าจันทบุรี FC ทีมจ่าฝูงหัวตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมฉะเชิงเทรา FC โดยผลการแข่งขันนัดที่ผ่านมาทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านจันทบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะมาบตาพุธนาวิกโยธิน 3-1 ขณะที่ฉะเชิงเทรา FC เปิดบ้านเสมอทีมนครนายกมา 1-1 เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกทั้ง2ทีมเปิดเกมบุกเข้าใส่กันทันทีซึ่งรูปเกมทั้ง2ทีมเปิดเกมบุกแลกกันอย่างสูสีจนกระทั่งที่ 21 แฟนบอลเจ้าบ้านกระทิงป่าจันทบุรี FC ก็ได้เฮลั่นสนามเมื่อทีมรักได้ประตูออกนำจากจังหวะการวางบอลยาวไปหน้าประตูศิริศักดิ์มัสบูงอวิ่งสอดแถว2หลุดกับดักล้ำหน้าลากบอลเข้าไปยิงตุงตะข่ายให้จันทบุรี FC ออกนำเป็น 1-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ กลับมาในครึ่งเวลาหลังยังเป็นฝั่งเจ้าบ้านจันทบุรี FC ที่ยังเปิดเกมบุกเข้าใส่ทันทีและเริ่มในครึ่งเวลาหลังแค่เพียง2นาทีเท่านั้นสาวกกระทิงป่าจันทบุรี FC ก็ได้เห็นลักสนามอีกครั้งเมื่อมาได้ประตูที่2ในจังหวะที่วิทยาเล่าเลืองได้บอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษก่อนแต่ให้ศิริศักดิ์มัสบูงอได้หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษซัดบอลผ่านมือนภัสกองจันดีในทวารทีมเยือนเข้าไปอย่างสวยงามให้จันทบุรี FC ออกนำห่าง2-0 จากนั้นลูกเกมทั้งหมดยังเป็นของเจ้าบ้านจันทบุรี FC ที่เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่าแต่ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้หมดเวลาการแข่งขันจันทบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะฉะเชิงเทรา FC ไปอย่างสนุก 2-0 หลังจากฝูงหัวตารางต่อไปส่วนนัดต่อไปจันทบุรี FC จะไปเยือนถิ่นลูกอีสานการบินไทยในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้
ด้วยร่วมแรงร่วมใจกันครับผลักดันทีม
คือมันก็อยู่ที่ว่าตอนนี้
WC กลับคืนสู่ดิวิชั่นหนึ่งให้ได้
กระแสลมแรงนิดนึงแล้วก็พื้นสนามซึ่ง
ในการแข่งขันในปีหน้านะครับ
มีการปรับปรุงคือถ้าเห็นมองไปหน้าประตูจะใส่ทรายแล้วก็ปลูกหญ้า
และขอบคุณอีกครั้งครับกองเชียร์ทีมฉะเชิงเทรา FC ครับขอบคุณเป็นสูงครับขอให้ท่านเดินทาง
เพราะนั้นจังหวะเนี่ยหญ้ามันยังไม่เกาะดี
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วเรา
แล้วก็มีแต่ทราย จังหวะที่เท้านักกีฬาเหยียบหรือ
ก็จะ เป็นเจ้าภาพในการต้อนรับของท่านในวันนี้เป็นอย่างดีนะครับ
เวลาที่มันโดนหลุมโดนบ่อ ลูกบอลก็จะเปลี่ยนทิศทางไป
ในเดือนหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ
และในช่วงที่จะปิดเลขหนึ่งนะครับจะมีการซื้อขายตัวนักเตะเนี่ยของทีมเราไม่ถูกทาบทามยังไงบ้างไหมครับ
อ๋อมีซูเปอร์สตาร์ของเราก็อย่าง มัสบูงอทั้งคู่ตุ้ยกับชัยแล้วก็วิทยาแล้วก็เป้อะไรพวกนี้ แต่ด้วยสายเลือดเราสัญญากันไว้ว่าคือให้เงินมากกว่าที่เราเยอะ ก็มาทั้งท้าบทามด้วยตัวเองผ่านผมเองผ่านผู้ปกครองเด็กเองแต่เราก็ได้เรียกเด็กไปคุยแล้ว คือทุกคนก็จะทำเพื่อจันทบุรีไปก่อนเพราะว่าปีนี้เราตั้งเป้าหมายเราจะกลับไปขึ้นไปดีหนึ่งให้ได้ก่อนแล้วถ้ากลับไปตรงนั้น มีการขยับขยายกันก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม
ก็เป็นเพราะบางทีอากาศร้อนด้วยครับช่วง4 โมงอะไรเงี้ยแล้วก็สนาม มันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่บางทีการเข้าทำมันอาจจะ ความชัวร์มันอาจจะหายไปครับมันก็อาจจะส่งผลได้ครับครับช่วงนี้แต่พวกผมก็เต็มที่ครับจะพยายามจะยิงให้ได้เยอะที่สุดครับครับครับ
และการประสานงานในวันนี้นี่เราโอเคไหมกับรูปเกมในวันนี้ฮะ
ก็ผมถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าส่วนมากเราจะเป็นฝ่ายครองบอลซะมากกว่าครับแล้วก็เป็นฝ่ายเข้าทำอยู่ตลอดครับตลอดทั้งเกมโดยที่แบบ ไม่ให้แบบคนดูแบบ นั่นเลยครับแบบให้ได้ลุ้นตลอดครับครับ